สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซีผู้ที่กดติดตามกด
ฟันยังดีอยู่บ่ปู่
Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางซีบีครับ ตามรอยอีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ
ล่วงนั่นแล้ว
มาเจอหลวงปู่ครั้งแรกครับซีบีมาเจอหลวงปู่สุขครับ โอ้ยอ้ายคำบอกกับครั้งแรกกันวะครับ
ครั้งแรก
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คำมอดเสียงอีสานผมมาอยู่น้ำผมเลยนี่มาอยู่กับสาวน้อยจ้ะ
อยู่กับบอสโจกับลูกสาวแล้ว
จ้ะ อายุ
อีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้ว
มาอยู่กับอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้ว
เสียงอีสาน
มันหมานมันหมานรวยๆเฮงๆปังๆตัวบัดนี้
เบิ่งให้เนี่ยปู่เคาะหัวให้รวยแน่เนี่ยช่วยมาตลอดชีวิตนี่ฮะนั่นแหละก็มาให้นี่หลวงปู่อาบน้ำมนต์นี่แหละเดี๋ยวนี้เออเอาแบบเฮ้ยเพลงโคราชเพลงโคราชปู่มักเพลงอีหลีก็
เอาเพลงโคราชอ่ะเพลงโคราชอ่ะ
นี
เพลงโคราชเล่ย
นี
เออ่ เพลงสำเนียงโคราชเอายัง
ใช่ครับหลวงปู่ครับ
ถวายเสียงหลวงปู่ฟังเลย
ถวายเสียงเลย
สิได้รวยๆมันหมานปังๆ
ที่ถนัดนะเนาะหลวงปู่เนาะ
ครับ
ครับ
นี่ยังโอกหัก
เอาอ้ายเลาอั่น
อกหักตะลึม
ได้นั่นล่ะมันจั่ง
โอ้โหสมลืม
อกมักเสมอลืมนิดนึงมันไม่ได้หมดเอานิดเดียว
ถ้าบ่ได้
อ่า
เออไม่ได้หมดเอานิดเดียว
โอมเอยอีนางเอ้ยหนุ่มโคราชอกหักฉันจิมาร้องเพลงร็อกอย่าอยู่เฉยให้รีบออกมาเต้นเถิดนะแม่มาอย่ามัวอิดมัวอ่อนคือจังปะคนแก่นามาเต้นกันแบบสามชาทำหน้าทำตาเสมอรึมชัยยาชัยยาชัยยาชาชิชัยชัยยาชาชิชัยไอตอนฉันอยู่เซิงสร้างฉันรักสาวชื่อสวัยย้ายมาอยู่โชคชัยฉันรักสาวชื่อสดชื่อสดไปอยู่ด่านขุนทดลงรักแม่ยี่สุนเป็นหลานหลวงพ่อคุณบุญไม่ถึงต้องลาไกลลาไกลหนีไปอยู่ปากช่องลงรักน้องดอกบัวสายย้ายไปอยู่พี่ไม้ก็รักสาวสายแสวงสายแสวงช้ำใจต้องจากจรมาอยู่ปากธงใช้ไปชอบสาวพิษสมัยทำไรสำปะหลังพี่บุญน้อยต้องจากนางมาอยู่อำเภอโนนไทยชัยยาชัยยาชัยยาชาชิชัยชัยยาชาชิชัย อยู่โนนไทยก็อกหักไปลงรักสาวแสวงไปอยู่ขามสะแกแสงก็รักสาวใสสวัสด สายสวัสดพอไปอยู่จักราชอกหักจากจุบแจงหนีไปอยู่ห้วยทะแลงรักน้องนวลชวีย้ายไปอยู่คอนบุรีไปรักน้องสีทนได้ ทนได้น้องสีทำอกหักหนีไปพักที่ชุมพวงไปหลงรักแม่จันจวงบ้านนี้นางอยู่สูงเนินสูงเนินนะพอกระทะพอกระเทินเธอก็เมินไปมีใหม่หนีไปอยู่อำเภอแปรทรายไปรักแม่ไม้ชื่อสำลี ชัยยา ชัยยาชัยยาชาชีชัยชัยยาชาชีชัย ช้ำรักจากสำลีเหล่านี้ไปอยู่จอหอ จอหอลงรักสาวชื่อละออไม่ทันไรเธอก็ปิว ก็ปิวหนีไปอยู่สีคิ้วก็รักสาวชื่อบุญส่งไม่ดามตะหลิวคิ้วละหงลานสรพงษ์ชาตรี ชาตรีละคงจีพอแล้วซ้ำนี่พอฉันหนีไปไม่ไหวขึ้นฉันเดินต่อไปคงจีต้องตายอนาถย้อนจังหวัดโคราชมีมากมายหลายอำเภอ อำเภอลงรักสาวจนว่าเธอก็ยังทำนาเสมอ รึม สาธุถวายครับหลวงพ่อครับถวายครับ
สาธุ โอ้ถวายเสียงหลวงปู่
<laughs>
หลวงปู่ได้ฟังแล้วเป็นยังไงเนาะ
ทำนองนี้เนาะ
ดีดี
ดีดี
ดีอยู่ เอากินได้
ได้ครับหลวงพ่อครับ
กินน้ำได้
กินน้ำได้
โอ้ครับ
แต่เพลงที่คนรู้จักนี่ที่พ่อคนรู้จักกับเพลงวิ่งว่าว เพลงวิ่งว่าว แต่ว่าอันอัน เป็นโคราชก็ได้นิดหน่อย
อุ้งอิงเนี่ยก็ได้เข้ามาเนาะ
อุ้งอิงมันนี่เข้าเสียงตัวปู่ ใส่เสียงห้องอัด
ไม่มา
หาแต่ หลานสาว
อืมอุ้งอิงมันนี่เข้าห้องอัด
ไม่มานี่
ไม่ได้มาวันนี้ไปเข้าห้องอัดร้อยเอ็ด
อืม
จ้ะ ไปใส่เสียงเพลงใหม่
และ ใครมาก็คือกันก็ถามหา
จ้ะ
คนเคยเห็นเคยอะไรไม่มาก็ถามหาเลยเนาะ
อืมอ่า ต่อไปต้องทำหา คำมอดบัดนี้
เออ
อืมคำมอด
ต้องถามหาคำว่าคำว่า
อา
จะถวายเสียง ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่มีปัญหาทางจิตทางใจก็แวะมาหาปู่
อา ผ่านไปผ่านมาก็ได้แวะหาจะได้เรียกหาง่ายๆเด้อบัดนี้
ใช่
อา คำมอด
เออเอาลองเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อให้เป็นสิริมงคลเนี่ยมันชีวิตทำไมมันมืดมอดมืดมิดแท้
มันบ่เป็นหยังดอก
อืม
อืม
คือคำมอดก็ดีแหละ ชื่อต่างๆเขาก็จะได้สนใจดู อืม
เออ
คือเป็นคือเขาไม่จะอยาก
อ่า
อืม ฉันก็อยากเห็นได้ยินคำหมดคำหมดฟังคนไหนเลย
โอ้เพิ่งจะเพิ่งจะปะตัวจริง
<laughs>
นี่หลวงได้ยินนี่
เพิ่งได้ปะตัวจริงแล้ว
มาแต่โดนเลยดิ
เออขนาดอยู่ใกล้ๆเสิงสางนี่เองเนาะ
ไปดับเครื่องก่อนเด้อยู่เอาก็ได้ดอก
อ้าว ผมบ่รู้ว่าอั่นพอดีเครื่องรถมันมันเร่งมาโพดอะนะก็เลย
อืม
เดี๋ยวยืมก่อนเด้อนี่เด้อ
เลยคุยกันว่าห่วยชีวิตโตมันก็ยังถือเขาโกงเขาต้มแท้สิพาไปหาหลวงปู่ให้ แล้ว เคาะกระบาลให้ซั่นน่ะ
เออ
ถูกเขาโกงไปแม็กขอกแม็กโคหลุดลุ่ยไปหมดแล้ว <laughs> เขาบ่จ่ายตังค์ซื่อๆนี่แม่นเนาะ
หลายบาทเลยนะครับเนาะ
รถสามล้านไปกับไปเทิงหน้าติเถาะ
ไปเบิดล้วนไปหมด
เออมันเอาเทิงเฮียนไปพร้อม มันเอาเทิงหน้าไปนำ มันไม่ได้เกิดจากเราก่อแม่นเนาะ
เคยเคยเห็นแต่ในคลิปเนาะดูคลิปทุกวันเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่เข้ามา
อ่าดีครับผม
<laughs>
ซื้อไม่ต้องเปลี่ยน
เออดีแล้ว
ซื้อนี่แหละดีแล้ว
นี่แหละ
มี
ครับ
ดีละ
อืม
คนรู้จักแล้วเนาะหลวงปู่เนาะ
แต่แต่แต่หลวงปู่
แต่หลวงปู่ก็ยังเคยได้ยินเนาะ
ช่วยเฮ็ดจั่งใดให้มันกราฟชีวิตมัน
เออ
จั่งซี้เนาะ ให้มันพุ่งขึ้นจั่งซี้แหน่
แล้วค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็น
อ่า
เดี๋ยวค่อยนั่นล็อกค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
แบบเต่า
เอาแบบเต่า
จะไปเอาแบบกระต่ายกระโดดนั่นกระโดดนี่ ตกหลุมไปยาก
อ๋อ เอาแบบเต่าเนาะ ไปช้า ๆ แต่ไปเรื่อย
เต่ามันมีความอดทน
ๆ ครับ
มีความอดทนมีความภาคเพียร
ครับ
ครับ
ใช้ปัญญา
ครับ
มันยังชนะกระต่ายได้
ครับ
กระต่ายกระโดด เออตัวเองมีฝีเท้าเร็ว
ครับ
แข็งแรงกว่า ปัญญาดีกว่า
ครับ
กระโดด มันดูกระต่ายเถอะมันไม่วิ่งนี่มันกระโดดหรอก
ครับ
อืม
อีก อีกนานไหมนี่หลวงปู่กว่าจะกลับมา เปรี้ยงป้างดังเหมือนเดิม
กลับมาอยู่กับลูกสาวแล้วล่ะเนาะ
คนโคราชนี่มาอยู่กับลูกสาวแล้ว
พอนานแล้ว
นานนานดอก
อุ้งอิงว่าหยังกะ
ไม่นานดอก
ขอหยังลูกสาวก่อน
เอ่อบ่ขึ้นบ่
เออตัวขอหยังก่อนตัวขอไว้ให้พ่อหยังก่อ
โอ้ให้พ่อหมดหนี้หมดสินเด้อล่ะจ้าว่ะ <laughs>
อยู่โคราชอยู่บ้านอะไรครับ
จ้าไว้ไว้
ผมอยู่เสิงสางนี่ครับ
อยู่เสิงสางนี่
เพื่อนรักกันก็อยู่นี่แหละนี่อยู่ไอ้บ้านใหม่ไทยเจริญนี่นะครับเพื่อนเพื่อนรัก ช่วยเหลือกันยามลำบาก
บ่บ่ขอหลายเนาะอ้ายเนาะ ขอให้แต่เบิดหนี้เบิดสินพอเนาะ
หนี้สินก็หลายอะไรที่ว่าหนี้อะไรที่
มันรวมๆเนาะภาพรวมนะครับที่มันมันเหมือนกับเขาประเมินไฟไหม้นี่นะ
อืม
ไฟไหม้บ้านหลังนี้ประเมินแล้วราคาน่าจะประมาณเออแล้วนี่น่ะ
สามหมื่น สามหมื่นยังผู้หนึ่งสั่งหมดเป็นล้านบ่
มันภาพรวมอะภาพรวม ถ้าจะว่าเขามาเป็นหนี้ผมทีเดียวเป็นล้านมันก็ไม่ใช่แต่คือคือภาพรวมที่ผมเสียหายบางทีรถผมจอดเสียเวลาเดือนหนึ่งมั่งอะไรเนี่ยทำงานแล้วไม่ได้จ่ายอะไรพวกนี้แล้วก็หนี้ข้างนอกผมรวมๆแล้วอะค่าเสียหายที่ผมต้อง ต้องใช้จ่าย
โคราชนะให้คำนวณนะ
ครับ
เรา ทำไมก็ค่อยเป็นค่อยไป จะไปทะเยอทะยานอะไรมันมากมาย กระต่าย มันเห็นเต่าคลานมามันประมาทเต่าว่าขาสั่นเดินช้า
จ้ะ
เมื่อไรจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเขาทักทีตัวมองมุ่งงงงงงับอยู่อย่างนี้ ท่านไม่ทันบ้านทันเมือง ว่าเรื่อย เต่าก็เลยบอกเออ ถึงเราจะขาสั่นเดินช้า ก็จริงอยู่ แต่เราก็ต้องการอยาก แข่งดีกับท่าน ว่าใครที่ชนะ ใครเป็น มันได้รับความประมาทจากกระต่ายมาหลายครั้ง ตกลงสัตว์ทั้งสองก็ชวนกันไปหาหมาจิ้งจอก ให้หมาจิ้งจอกเป็นผู้ตัดสินอยู่ปลายทางว่าใครที่ชนะ สัตว์ทั้งสองได้เวลากำหนดก็แข่งกันไป เต่ามันก็ไปแล้ว โยมก็จะรู้ว่าเต่ามันไปแบบไหน มันก็ค่อยไปอดทนต่อสู้ไป หลักธรรมะพระพุทธเจ้าอดทนขันติ ยากลำบากมันก็ไป ไปด้วยความสติปัญญา ความเพียรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปใช้ปัญญา มีสติอยู่ระลึกอยู่เสมอว่าเราจะต้อง ไปถึงจุดหมายให้ได้ โอ้ไปไป กระต่ายพอออกวิ่ง เหลียวหลังว่าคือ เราไปเมื่อไรก็ได้ แวะนอนร่มไม้เสียสักหน่อยเราก็ไปทันแก่นกระต่าย พอนอนร่มไม้ใกล้ทางมันเย็นมันก็นอนสบาย ตื่นขึ้นเอ้า สำคัญว่าเต่าไป กระโจนไปด้วยความเร็ว ก็เห็นเต่าคอยอยู่ก่อนแล้วหมาจิ้งจอก นิทานเรื่องนี้สอนรู้ว่าคนเราถ้ามีความอดทนมีความภาคเพียรมีสติปัญญา ต้องไปถึงจุดหมายปลายทางเป็นได้แต่จะช้าหรือเร็ว ก็ต้อง ที่ในกระต่ายเขาจะบอกว่าดำเนินชีวิตไปแบบกระต่าย ล้มลุกคลุกคลาน มันกระต่ายมันไม่วิ่ง มันกระโดดไปเรื่อยไป ที่เราก็คือกันถ้าเราไปเอาแบบกระต่าย มันก็ไม่แน่สิบางทีไปตกหลุม บางทีไป ที่นี่ยังไงแหละ เราจะดำเนินชีวิตเรา ไปถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องอดทนต้องภาคเพียร ใช้สติปัญญาอันนี้ อันนี้จะมีทุกคนแหละสติปัญญาอันนี้ควรไหมอันนี้ควรไหมอันนี้ควรไม่ควร เราต้อง น่าไปค่อยเป็นค่อยไปตรงนี้แหละ เราปลูกมะพร้าววันนี้ ต้องรดน้ำพรวนดิน เดี๋ยวมันเป็นต้นเดี๋ยวก็ออกผล ได้หน่วยเอาไปขายได้เงินได้ทอง ที่นี่เราจะทำทำพัก จะให้มันได้วันนั้นเลย ยาก จะให้มันได้พรุ่งนี้มะรืนก็ยาก ต้อง รอจังหวะ มันจะให้ผลเรา เป็นได้แต่จะช้าหรือ แต่อย่าไปประมาทแบบกระต่ายมัน ลงคอยเพียงคอยทำไป ไปก็ได้
ค่อยไป
ที่นี่ดีเลยเนาะที่นี่หลวงปู่
อ้าวพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
อ่าเข้า ช่องกันเนาะหลวงปู่เนาะ
เออ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
มาอยู่บน
ฝากกดติดตามให้เด้อ
มาอยู่กับนักปราชญ์